สวัสดีครับนิสสันเทียน่า วี หก สามพัน นะครับ มาการเบาดับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูกัน ตอนนี้ใช้เครื่อง สแกนนะครับ เช็คโค้ด ฟ้องว่าเซนเซอร์ ซี เอ็ม พี นะฮะ พี ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ ติดตามครับติดตาม ครับต่อตอนนี้ ช่างกำลังทดสอบสายขาดในนะครับว่าขาดไหม นะฮะก่อนที่จะเอาเซ็นเซอร์ไป ตรวจสอบว่า เสียไหมนะครับ เพราะว่าเครื่องมันโชว์ ว่าเป็นที่เซ็นเซอร์นะครับ เราต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนแจ้งซ่อมนะครับ ลูกค้าก็อยากให้ ถอดคอยนะครับ ออกมา ตรวจเช็คตรวจสอบดูว่า มี อาการรั่วหรือว่า ผิดพลาดตรงไหนไหมครับ แล้วก็ใช้เครื่องนี้นะฮะ เช็คดูนะครับ เราจะเอาหัวเทียนออกมาทดสอบด้วยเลยนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทดสอบคอยอีกหัวหนึ่งนะฮะว่า มีการรั่วแตกรั่วไหมครับ คอยรั่วไหม ถ้าคอยรั่วก็จะทำให้รถสั่นสะดุด รอบไม่นิ่งนะครับ